ครับผมจะ ปรับให้ต่ำนะครับ ก็กดตัวนี้ครับ แต่เวลาให้สูงเราต้องลุกออกจากเก้าอี้ก่อนครับ ถ้าเราไม่ลุกมันไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ต้องลุกก่อนนะครับ ครับนี่มันจะขึ้น สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาประกอบเก้าอี้สำนักงานนะครับ ผมสั่งมาทางออนไลน์นะครับ ราคาบวกค่าขนส่งก็743 บาทนะครับ ที่ผมสั่งมาก็ผมจะเอามานั่งไลฟ์สดนะครับ เป็นเก้าอี้ที่ปรับระดับได้นะครับ สูงต่ำแล้วก็หมุนได้นะครับ ก็มีครับ ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะนั่ง ครับ อันนี้ก็เป็นพนักพิงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขานะครับ ขาก็เป็นรูปดาว5แฉกนะครับ นี่ก็เป็นล้อนะครับล้อหมุนได้ ล้อก็5ล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวขาตั้งมันนะครับขาตั้ง อันนี้ก็ให้น็อตมา น็อตก็เป็นหัว หกเหลี่ยมนะครับ ใช้ประแจ L ครับ ประแจ L ขันนะครับแถมประแจ L มาให้ ตัวนี้ก็เป็นตัวยึดฐาน ฐานตัวนี้ยึดอยู่ที่เบาะนะครับอยู่ที่เบาะตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น2ตัวจะเป็นใน ที่พักแขนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาประกอบให้ดูนะครับ เขาส่งมา ในกล่องนะครับ พอพลาสติกมันยังดีนะครับ ผมเอาพลาสติกออกเลยนะครับก็มาแยกชิ้นส่วนออกดูครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็ประกอบ ตัวล้อเข้ากับตัว แท่นนี้ก่อนนะครับตัวฐานมันนะครับ ตัวล้อมันก็จะเป็นลักษณะเป็นแหวนสปริงอยู่ที่ร่องเห็นไหมครับ แหวนสปริง มันจะบีบลักษณะว่ามันบีบได้นะครับบีบเข้าได้บีบแล้วมันก็จะล็อกนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ ครับล็อกแล้วนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับ ก็เอาฐานตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ ตัวไอ้ ขามันนะครับ จะเป็นระบบผมว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับพอผมลงผมประกอบไปแล้วนะครับแล้วผมถอดออกมานะครับ ผมทดสอบแล้วนะครับมันเป็นตัวปรับระดับความสูงต่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วกดจากตัวนี้นะครับเวลาเราใส่ไปในนี้ ครับใส่ไปในตัวนี้เห็นไหมครับ จะเป็นกดตัววาล์วนะครับ กดให้มันขึ้นกดเปิดปิดน้ำมันประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นข้างในน่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกกับสปริงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นวาล์วระบาย อากาศนะครับตัวนี้ข้างหลังตรงตูดมันนี้ครับ ครับโอเคเราก็สวมไปเลยนะ สวมมาแล้วเรานั่งไปมันก็จะแน่นเองนะครับ ถ้าเราประกอบแล้ว ก็ไม่ต้องไปถอดออกอีกนะครับ ก็คือเก้าอี้ อยู่กับที่นะครับ โอเคนะครับต่อไปเราก็ประกอบตัวนี้นะครับตัว พนักพิงนะครับ พนักพิงก็ประกอบไอตัว พักแขนนะครับ พักแขนด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ดูไหนด้านซ้ายขวาโอเคแบบนี้นะครับอันด้านนี้ มันจะเป็นรูปร่างอยู่นะครับมันก็จะเข้าตำแหน่งมัน ใช่ไหม ก็อย่างนี้ครับ <laughs> ใช่นะครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นยึดด้านข้างด้านนี้จะเป็นยึดกระเบาะนะครับ มันก็ดูครับจะมีน็อตอยู่ น็อตยาว4ตัวนะครับน็อตยาวครับ4ตัวนี้เป็นน็อตยึดเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งยึดเบาะนั่งกับตัว พักแขนนะครับส่วนอีก8ตัวนี้จะเป็น ยึดพนักพิง4ตัวแล้วก็ ยึด แท่นตัวนี้นะครับกระเบาะอีก4ตัวนะครับน็อตสั้นนะครับแยกไปนะครับ น็อตสั้น8น็อตยาว4นะครับ น็อตยาว4น็อตสั้น8ครับเราก็ใช้น็อตสั้นนะครับ โอเคนะครับผมใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ จะได้ไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับพนัก <laughs> ไม่ใช่พนักครับ ตัว พักแขนเรียบร้อยแล้วก็ใส่เบาะนะครับ เบาะเราก็ดูลายนะครับลายที่มันจะเข้ากับสี่รูตอนนี้นะครับ1 2ครับ3 4นะครับดูลายเป็นแบบไหนนะครับ4น็อต4รูนะครับ อันนี้ อ๋อนี่ครับ4รูนี่นะครับดูนะครับ เพื่อนสังเกต1ครับ2 3 4นะครับประมาณนี้นะครับ4รู มันก็จะจ้องอยู่แบบนี้นะครับ ถือว่าแน่นนะครับเสียงดังกึ๊บแสดงว่าแน่นนะครับ อันนี้นะครับตัว ไอ้แท่นยึดนะครับเราต้องใส่แบบไหนครับ แบบนี้นะครับเอาด้าน นี้มันเป็น ด้านนี้ที่มันเป็นนี้นะครับที่มันลึกๆนะครับคว่ำข้างในนะครับ คว่ำไว้ด้านในครับ ด้าน ไอตัวปรับเบาะนะครับขาปรับมันครับก็อยู่ด้านขวามือนะครับด้านถนัดเรานะครับ หรือถ้าใครถนัดซ้ายไปอยู่ด้านซ้ายมันก็ได้นะครับได้ทั้งสองด้านเพราะว่ารูน็อต มันเท่ากันนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ ผมถนัดขวามันก็จะไว้ทางขวานะ เวลาเรานั่งแล้วตัวนี้จะอยู่ขวามือเรานะครับ เวลาเราจะปรับสูงต่ำนะครับ ปรับเบาะสูงต่ำ ก็ราคาไม่แพงนะครับ700 กว่าบาท บวกค่าส่ง ก็พอใช้อยู่นะครับผมว่า วัสดุเขาก็น่าจะเป็น ไฟเบอร์นะครับเป็นไฟเบอร์ ก็จะแข็งนะครับ เบาะนี่ก็น่าจะเป็นฟองน้ำนะครับ ส่วนตัวพนักพิงหลังก็จะเป็นตาข่ายนะครับเป็นยืดหยุ่นได้นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับดัง เกือบๆนี่แสดงว่าแน่นนะครับโอเคเราก็ ครับ เอาขาหรือเอาฐานมาตั้งเลยครับเอาเบาะสวมเลยนะครับ สวมแล้วสวมเลยนะครับสวมมันก็จะ ครับเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับนั่งแล้วผมจะลองปรับ สูงต่ำให้ดูนะครับ สูงนะครับอันนี้สูงไปเราก็ปรับ ให้ต่ำเราก็ กดคันโยกตัวนี้นะครับด้านขวาดูนะครับ กดนะครับมันก็จะแค่ลงเลยไหมครับ ลงนี่ครับเอาต่ำขึ้นไหนก็ได้ครับนี่ต่ำสุดเลยนะครับ ต่ำสุดนะครับไม่ไปแล้ว คราวนี้เวลาจะปรับให้สูงขึ้นยังไงครับ โยกอย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับเราต้องลุกจากเก้าอี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเรามันกดไปอยู่นะครับ เพราะว่าข้างในน่าจะเป็นสปริงนะครับถ้าเรายกขึ้นถ้าเราลุกจากเก้าอี้แล้วก็ เอาปรับตัว ครับตัวนี้ครับขาที่มันปรับสูงต่ำเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเองนะครับดูนะครับเราลุกจากเก้าอี้นะครับเห็นไหมครับขึ้นเองนะครับ แต่เวลาเราลงต้องเอาน้ำหนักเราเป็นตัวกดนะครับแล้วก็เปิด วาล์วตัวนี้นะครับตัวเหล็กที่มันไปกดปิดเปิดวาล์วนะครับ ข้างในน่าจะเป็นวาล์วน้ำมันวาล์วไอ้แบบ น้ำมันเดินทางเดียวนะครับ เป็นไอ้พวกเรียกว่า relief valve ประมาณนี้ ครับผมจะ ปรับให้ต่ำนะครับ ก็กดตัวนี้ครับ แต่เวลาให้สูงเราต้องลุกออกจากเก้าอี้ก่อนครับถ้าเราไม่ลุกมันไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ต้องลุกก่อนนะครับ ครับนี่มันจะขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ พับแขนนะครับไอ้ที่พักแขน มันก็พับเก็บได้นะครับ นี่ครับเก็บข้างๆเวลาเราจะใช้งานเราก็เอาลงมา พับแขนแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นตาข่ายนะครับก็ ให้ ยืดหยุ่นได้นะครับ ก็ รู้สึกสบายหลังนะครับ หมุนได้สะดวกคล่อง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการประกอบ เก้าอี้สำนักงานแบบปรับสูงต่ำได้แล้วก็หมุนได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ